หมอครับสวัสดีครับ
ค่ะว่าไงคะ
ผมมีเรื่องอยากจะถามครับหมอคือผมสงสัยอย่างนี้มานานแล้วครับว่าเวลาที่ผมจะเลือกซื้อถุงยางอะครับผมไม่รู้ว่าของผมต้องไซส์ไหนอะครับหมอ
อ้าวแล้วปกติทำไงอ่ะ
ก็หยิบหยิบมั่วๆครับบางทีก็หยิบได้
อุ้ย
ถุงรัดแกงบ้าง <laughs> ถุงก๊อบแก๊ปบ้าง
<laughs> บ้าแล้วบ้าแล้วนี่เขาต้องวัดอย่างนี้เธอสมมติว่านี่เป็นน้องชายเนาะ ปกติเวลาวัดนะคะต้องวัดตอนที่มันขยายขนาดเนาะไม่ใช่วัดตอนมันเหี่ยวเหี่ยวตอนที่มันขยายขนาดมากที่สุดแล้วก็วัดตรงบริเวณที่มันกว้างที่สุดโดยส่วนใหญ่มันก็จะประมาณตรงกลางเนาะก็ตอนที่แข็งตัวสุด อันนี้อย่างอันนี้นี่หมอวัดออกมาแล้วเห็นไหม ได้12 เซนนะเอาหน่วยเป็นมิลก็คือเป็น120มิลใช่ไหมแล้วหารด้วย 2.3 ถ้าอย่างเงี้ยหารออกมาแล้วได้เท่ากับประมาณ52ก็คือไซส์52อันนี้มันก็ขนาดประมาณคนไทยเนาะ
โอ้หมอ
ไปวัดดูเอาแล้วก็หารเอาก็ได้หาร 2.3
ครับหมอจริงๆผมก็วัดมาแล้วนะแต่ไม่ได้วัดแบบวิธีที่หมอสอนอ่ะ
เอาแล้วเธอวัดไงอ่ะ
เนี่ยผมวัดมาอย่างเงี้ย
วัดความยาวเอาเหรอ
แนวยาวเลยหมอสุดไม้บรรทัดเลยครับ
แล้วของเธอ
Wow.
เธอจะบ้าแล้วสุดไม้บรรทัดไม่ใช่แล้วไหมเนี่ยพิการแล้วเธอ อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับพอดีจะรีบไปลองวัดดูครับว่าขนาดเท่าไหร่
เออแล้วก็ใส่ให้มันถูกเข้าใจไหมเดี๋ยวมันหลวม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า